ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by ARR Gold Trading วันนี้วันที่ 29 มีนาคม พศ 2565 พบกับผมเชาวนายอคพัฒนกุล ผู้แนะนำการลงทุนจากทาง ARR และวันนี้ก็เป็น episode ที่ 329 ของเราแล้วนะครับ และเช่นเคยครับ เรื่องแรกที่เราจะมาฝอยกันก็คือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแท่งหรือ Gold Spot นะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้เราให้เฝ้าติดตามแนวรับบริเวณ 1940 นะครับ ว่าถ้าราคาทองคำเนี่ยมันหลุดลงมา มันจะเปลี่ยนภาพเป็นแนวโน้มขาลงในระยะสั้นนะครับ ปรากฏว่ามันหลุดลงมาแล้วปุ๊บก็ร่วงยาวเลยนะครับ ไม่มีทีท่าว่าจะชะลอเลย แม้จะมีการดีดตัวขึ้นมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยู่หลายชั่วโมงเลย แต่ก็ไม่ผ่านครับ หลังจากนั้นก็ร่วงลงมาถึง 1917 เลยนะครับ แม้ว่าเช้านี้จะกระพริบขึ้นมาแถวแถว 1927 1928 แล้ว แต่แนวโน้มระยะสั้นมันเปลี่ยนเป็นขาลงแล้วนะครับ ดังนั้นกลยุทธ์ที่ปลอดภัยในตอนนี้ก็คือรอซื้อที่แนวรับเพื่อเล่นเด้งจะดีกว่านะครับสำหรับประเด็นข่าวในวันนี้ก็มีข่าวลบเข้ามาอ่อนๆนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนตลาดเขาจะคาดหวังว่าการเจรจาระหว่างรัสเซียและยูเครนที่กำลังจะเกิดขึ้นที่ตุรกีในวันที่ 29 และ 30 มีนาคมนี้เนี่ยจะมีความคืบหน้าในเรื่องของข้อตกลงสันติภาพนะครับ ซึ่งนั่นก็เลยทำให้ราคาน้ำมันดิบเนี่ยลดลงมาพอสมควรเลยเมื่อวานนี้ลงมาประมาณ 8 เหรียญได้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะช่วยบรรเทาอัตราเงินเฟ้อที่มันสูงอยู่ในขณะนี้ให้ลดลงมาได้บ้าง นักลงทุนเนี่ยเขาก็เลยเริ่มขายทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยออกไปนะครับ เพื่อที่จะย้ายเงินไปเก็งกำไรในสินทรัพย์อื่นที่อาจจะมีความเสี่ยงมากกว่า แต่ก็ให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าแทนนะครับ อย่างที่เราเห็นกันว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยดาวโจนส์ก็บวกขึ้นมาเล็กน้อยครับประมาณสัก 90 กว่าจุดได้ สำหรับ ARR เราในวันนี้เราให้แนวต้านไว้ที่ 1930 ถึง 1950 แนวรับที่ 1915 ถึง 1900 Stop Loss เมื่อหลุด 1,900 ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของฝอยทองที่อยากจะฝากให้กับท่านผู้ฟังที่มีความสนใจในตลาดทองคำได้มาติดตามกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 10 โมงเช้าสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้ากับฝอยทอง by ARR สวัสดีครับ